ปิ้งฮ้อนๆ
อุ่นอีกก่อน อันนี้แม่น้องไผ่ปิ้งมื้อเช้านี่ล่ะว่าสิปิ้งให้แม่
เจีย
เจียแล้วก็อันนี้ก็
ตะไคร้ใบบักหูดจ้า
ไข่กับใบ ใส่ลงไป
พี่น้อง
บ่แหลกคักจ้ะ
บ่ต้องแหลกคักเพราะเป็นนั่น
พริกผง
นั่นจักหน่อยตำหยับๆนี่
ชูรส อืมหอมห่วยๆล่ะพี่น้อง หอมข้าวคั่ว
ปลาแมงจ้ะ
คั่วแมงหอมห่วยๆ
เป็นตาแซ่บคัก ปลาแมงใส่สมุนไพรพร้อม
สวัสดีจ้า แม่น้องไผ่จ้ะ สวัสดีครับน้องไผ่ครับ
สวัสดีจ้าแม่น้องไอเด้อจ้าพี่น้อง แม่น้องไผสิพามาเฮ็ดหยังมื้อนี้
กลางปลาซิวจ้ะ
กลางด่างปลาซิว
แม่ว่าอยากกินหมกปลาซิวเด้พะนะไปเบิ่งกระหน่ำหามันได้จ้ะ
อันเตรียมแนวมาพร้อมเด้อพี่น้อง เตรียมหยังก็
สิ สิหมก
เตรียมเตรียมแนวสิมาบกเพิ่นนะพี่น้องเตรียมใดเฮา
จ้ะ ได้แล้วก็สิหมกเข้าไปส่งแม่
ธรรมดา ธรรมดาเพิ่นบ่ให้เตรียมก่อนเด้
จ้ะ
เบิ่งเด้อพี่น้องว่าเฮาสิหมานหรือบ่หมานเนาะ
เจ้าสิมานบ่มาน
แม่น้องไป
ไปน้องไฟลงบัดนี้ไป
ไป ไปลูกลงไปเบิ่งกันน่ะ
จ้า เออไปเลย
โอ้กลางดังเนาะก็สิเฮ็ดจังซั่นลอยไปเลย โอ้ย พี่น้องเบิ่งน้องไผ ได้ได้ด่างแล้วลอยไปเลย
ให้น้องไฟลงน้ำ
โอ้ยคนมักลอยน้ำพี่น้อง เพิ่น มีไม้บ่ล่ะลูกไม้ผูก
ไปอีกได้บ่
<laughs> ไปอีกจังน้อยเอาอย่าไปผูกกับหญ้า เด้อพี่น้อง กลางด่างปลาซิวนำกันเดี๋ยวนี้เฮาก็สิบ่ค่อยได้อันจับกลุ่มเลยเนาะแม่น้องไผ
เพิ่นนั่น
อัน โควิดระบาดเนาะพี่น้อง
แม่น กินแล้ว
โควิดระบาดบัดนี้เฮาก็เลย
เพิ่นบ่ให้จับกลุ่มเกิน
บ่ค่อยอยากจับกลุ่ม
ห้าหกคนจ้ะ
<laughs> เกินหน้าบ่คน แต่ว่าก็สิได้อยู่แล้วแต่ว่าเฮาบ่ค่อยอยากจับกลุ่ม
ทีมงานก็บ่ได้ไปไสมาไสดอกจ้ะ
บ่ได้ไปไสดอกพี่น้อง
ถึงเวลาก็สิไปจับกลุ่มคือเก่าแหละพี่น้อง
<laughs> ก็บ่หลาย
หกคนจ้ะ
มีแต่แม่น้องไอ้ล่ะพี่น้อง ไปดูก็โมหมู่อาจสิย้านแม่น้องไอ้จักหน่อยเด้อพี่น้อง แต่แม่น้องไอ้ก็ระมัดระวังตัวอยู่ เพราะว่าแม่น้องไอ้ต้องไปอั่น เอาของเอาหยังไปช่วยเหลือผู้อั่นเพิ่นมากักตัวจ้ะ เพิ่นมาจากกรุงเทพเนาะ ไปวัดไข้วัดหยัง
อ้าว
แต่ว่าแม่น้องไอ้ก็บ่ได้ไปใกล้เพิ่นดอกพี่น้อง วัดไข้เฮาก็เอาปลอดไปให้จ้ะ
อะไร
เอาปลอดไปให้เพิ่นวัดเองล่ะเฮาจังโทรถามเพิ่น
ตรงแน่เท่างามงาม อยากลาบเท่าบ่พี่น้อง
<laughs>
เท่าแม่จะได้มางามเลย
เดี๋ยวก็ เฮาก็สิโทรถามเพิ่นเอาเด้อพี่น้องแม่น้องไอ้บ่ได้ไปใกล้เพิ่นดอก เอาของไปให้เฮาก็เอาไปไว้ไกลๆแล้วก็โทรเอิ้นเพิ่นมาเอาจ้ะ อันบ่ไปก็บ่ได้ก็บ่มีผู้ นั่นเนาะพี่น้องต้องช่วยเหลือกันล่ะ ยามตกทุกข์ได้ยาก พี่น้องบ้านเฮาก็ บ่มีหม้องรักษาเฮาก็มารักษาอยู่บ้านได้เด้อจ้ะ
สม อสมก็สำคัญหน้าที่ล่ะ
อันนี้นี่ต้อนรับทุกคนล่ะไทบ้านดงน้อย <laughs> บ้านใดก็ตามว่าอาตมาเพิ่นก็ต้อนรับทุกคนจ้ะ เฮาดูแลเจ้าของ เฮาก็มีหม้องกักตัวให้จ้ะ
ถือบ่ไผ โอ้ยมีตัว
มีบ่น้องไผ
มีตัวหนึ่งอยู่ห่าง
ไสล่ะ ถือข้างๆบ้านเฮาสิได้ไปสาใหญ่ติน้องไผ
ห่างๆจ้ะ จ้ะ
ไปเบิ่งสาใหญ่เฮาเนาะคัน อาเทียมี
เอาสามีฟัง
ถือบ่
โอ้ยมันติดความ
<laughs> ค่อยๆไป โอ้คันบ่คือเฮาไปย้ายสาเด้อ ไปอีกสาหนึ่งพี่น้อง
บ่คือกับไปสานั่น
มีสองสาอยู่
เอาลูกเอา
อ่ะ ย้ายสาซะ พี่น้อง สานี่
หอย
คันแม่นเฮ็ดเถียงนาไว้ก็เป็นหม้องกักโตได้อยู่เด้เนาะพี่น้อง ก็สิอุดมสมบูรณ์อยู่ <laughs> แต่ว่า บ่ได้เฮ็ดเถียงนาจ้ะเถียงนี่ ให้แม่นเฮ็ดเถียงนาไว้ก็พอได้พี่น้องได้กักโต เวลาผู้ใดอยากขึ้นบ้านขึ้นซอง เปลี่ยนแผนพี่น้อง <laughs> ใส่
นี่จ้ะ ได้จักหมกหนึ่งนี่ล่ะ
โอ้ยได้จังหมกนี่ไปหมกให้แม่
พอได้ไปหมกให้แม่ มากิน
เปลี่ยนแผนบัดนี้เฮาสิใส่กุ้งติแม่น้องไผ
ใส่กุ้งจ้ะ
ใส่กุ้งไว้ทะยามมื้ออื่นเนาะ
แม่น
โอ้ย
อันเหี่ยหัวอาหารจ้ะมื้อนี้
นี่บ่เงียบปลาแดกคือเก่าแม่นบ่
บ่ ปลาแดกย้านกุ้งตาย
กุ้งตายกุ้งสิเหม็นพร้อมพี่น้อง
แต่ว่าเพิ่นก็คอมเมนต์มาบอกอยู่เดะว่า ขัว ห้ำขัวก่อนเด้อแม่น้องไผ่
ห้ำอะ
มื้อนั้นแม่น้องไผ่บ่ได้ขัว
ห้ำเฮาอยู่ไสล่ะ อ๋อห้ำที่เฮาเอามา
แต่ว่าก็
ผสมปลาแดก
ถูกอยู่จ้ะ
ถือหลายอยู่มื้อนั้น มื้อนี้เอาหัวอาหาร เปลี่ยนแผนกะทันหัน ปลาซิวบ่ได้พี่น้อง พุ่นละมื้อเช้าที่เฮาจังสิมายามใหม่
ตื่นเช้าพู้น
พี่น้องแม่น้องไฟใส่
ใส่กุ้งไว้จ้ะ
ใส่กุ้งไว้มื้อเช้าพุ่นละเฮาจังสิมายามใหม่พี่น้อง ใส่กับได้หมกหนึ่งอยู่ดอกพอได้ไปให้แม่กินเนาะ
เพราะว่าแม่เลาหายอยาก
<laughs> มื้อเช้าเด้อพี่น้องจังมายามนำกัน
สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าจ้ะแม่
สวัสดีจ้าสวัสดีตอนเช้าๆเด้อพี่น้องมื้อนี้
มายามกุ้งจ้ะ คน
แม่น้องไอ้กับแม่น้องไป
น้องเย็น
เอาทันทีได้มา
ตื่นแต่เช้า
น้องก้น น้ำเย็นน้ำเย็น
อันนอนนาเด้พี่น้อง
เอา
แต่ว่าตื่น
จังได้ได้ยินเสียงเฮาเนาะ
ตื่นเช้าแล้วมาเลย
ได้ยินเสียงมาแล้วก็
อุ้ยดอกบัวคืองามแท้
มา ตาดอกบัวบาน พี่น้องเอาแม่งคือบ่อนเต็มอยู่
จ้ะ
ปลา
มายามกุ้งเด้อพี่น้อง
เอ้า
สิหมานบ่หมาน
พยายามมันกันนะพี่น้อง
มื้อวานใส่ปลาซิวก็ได้อันหมกเดียว
อืม มันกุ้งกันน่ะสิหมานหรือบ่หมานพี่น้อง ปลาคือบ่อนเต็มอยู่ปลาที่เฮามาปล่อยนี่เนาะ
อืมแม่อยู่
ถือบ่ล่ะ ฮะ
ถูกอยู่
อยู่
คือสิคือปลาซิวนั่น
<laughs> เอาพี่น้อง ปลาซิวมันก็หมดเป็นคือกันล่ะ บัวมันบานยามมื้อเช้าติหือ ยามแลงมันหุบติติ
จักแล้ว
พี่น้อง บัว
ถืออันละหน่อย
สีชมพูถูกบ่นั่น
ถืออันละหน่อย
อ๋อถูกอยู่ดอกฝนเต้นอยู่อันนี้พ่อได้ก้อยอยู่ดอกเนาะเอา
เดี๋ยวเก็บ
แม่น้องไผเก็บจะเข้ากันพี่น้อง พี่น้อง เป็นไง
อืม
จะเต้นพักๆออกข้างนอกนั่น
สิได้ป่นได้ก้อยอยู่ดอก
โอ้ ถืออยู่ดอกสิพ่อได้ป่นอยู่ดอก
อันนี้มันคือ มัดแจมัดบ่ได้ <laughs> มัดแน่นพี่น้อง
สิพ่อได้ป่นอยู่ดอกพี่น้องแต่ละอันก็ถือแน่อยู่ แต่ว่ามันขาวงามก็สานั่นอยู่เนาะ สานี่
กุ้งสานีขาว
อืมพุ่นถือหลายอยู่ดอก แต่ละ
อันที่สองจ้ะนี่ อันที่สอง
อ๋อ ได้ป่นอยู่ดอกพี่น้อง
นี่อันที่สาม
ที่สาม หลายเติบไป
ว่าหารก็ยังเด้ฮะเอาไปใส่
อืมเดี๋ยวเราใส่ต่อ โอ้ยได้หลายอยู่ดอกอืมอืม พุ่น อ่า เดี๋ยวเราเอาประกอบว่าเราสิตำนี่เก็ดตำป่นบ่อืมประกอบพี่น้อง กอกต้นเก่านั่นล่ะ ประกอบบักเกษตร
ประกอบดกดกพี่น้อง
เอ๊ะ เศษกระดกเนาะ
เพิ่นบอกว่าให้เก็บ ถ้ามันสุกแล้วเก็บใส่ช่องฟรีซไว้พะนะ
เราก็เคยใส่ไว้อยู่เด้เนาะ
แต่ว่าบักกอกนี่มันสิเป็นหน่วยเรื่อยบ่ขาดเนาะ แม่นบ่
ก็พอได้ กิน
พอได้กินตลอดอยู่
<laughs> คันกินสดๆมันผัดแซ่บเนาะ เอานมเย็นไปหยังพูนล่ะพี่น้อง แม่มนมเย็นไปแล้วลงรุ่นสิบ่นำหาติเนี่ย
ไปเที่ยว
เป็นน้ำเที่ยว
นี่จ้ะ พอได้ป่นอยู่ดอกคุณ หลายเติบอยู่
ไปเติบอยู่ไปป่นอยู่ อย่าบักกอกไปตำใส่ ตั้งแต่ไปกินป่นกุ้งน้ำกันเด้อพี่น้อง
ป่นกุ้งละจ้ะมื้อนี้
สิป่นกุ้งเอาเจ็บ
หาเก็บผักแถวนี้ล่ะ
เจ็บเอาผักไปกินพร้อม ผักหอมเขาก็งามแล้วเด้
หาพอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้อง
อืม
ซุมื้อนี้ก็ไปไสบ่ได้บ่ว่าแต่อยู่ทาง เมืองนอกทางกรุงเทพทาง ไสก็ตาม
ไปหากันบ่ได้
อยู่บ้านก็ไปบ่ได้พี่น้อง
<laughs> อยู่บ้านก็ได้หากินน้ำทงพี่น้องหาซื้อหาหยังก็บ่ได้เนาะ
แม่น เดี๋ยวไปเก็บบักกอก
ไปลองไป โอ้ยเอานมเย็นกลับมาแล้ว
เอาไปหยังมานี่
ก็อยู่กินจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย บ้านนอก ตลาดเพิ่นก็ปิดแต่ว่าสิกินหยัง เอ้า มันยังอีจิตนั่น <laughs> คือเขาภูมินั่นโอ้ยประกอบพี่น้อง
บ่บ่ได้เอาสูงแหม
อืมเอาตำตำ
อยู่ต่ำต่ำจ้ะ
มาพี่น้อง
ดกค่ะ
เอาพอละให้มันสุกตำนั้นก็กินมาหมดแล้ว
ต้นอยู่เลาะถนนก็มี แซ่บคือกัน
เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ดหยังกินเด้อพี่น้อง
ไป จ้ะ
พี่น้องยามแมงต่อเอาเอาขึ้นละติเอามันได้หลายอยู่ตัวนี้
พอได้คั่วจ้ะ
โอ้ยพี่น้องหลายอยู่คืนวันนี้พอมายามไปเห็นอยู่โขกมื้อใดนะแมงจีซ้อนพี่น้องลางคนเพิ่นก็บ่เคยกินเนาะ
กินได้จ้ะ
<laughs> แต่เจียวก็บ่กล้ากินคือกัน
กินได้แซ่บอยู่
อันนี้ก็บ่เคยกินก็ได้กิน
แม่น แต่ก่อนเรา เราบ่เคยกิน
<laughs> เอาบ่กล้ากินเด้เนาะ
แมงจีซอนนี่คือบ่กินเลย
อืม
สมัยนี้แซ่บจ้ะ
ย้านไปแล้ว <laughs> แต่ว่าหยังเพิ่นพากินก็กินอาดหลายแต่ดิให้ให้ไป
<laughs> ลองเบิ่ง ถ้วยหนึ่งอยู่พี่น้อง
ให้ไปเฮ็ดจั่งใดกินไปคั่ว
ก็นั่นล่ะไปคั่วไปหยังนี่ล่ะ
อ่ะไปนี่ล่ะ
พูนอยู่ทาง ทางหน้าก็มี
ทางพุ่นก็มีอีก
ทางนี้มีแต่แมงจีนูนจ้ะ
มันอยู่ใกล้ต้นไม้ดีเนาะ
ไก่อยู่ไกลไก่ไก่เลยกิน
ใกล้ต้นไม้ ใกล้กินเบิด
อันทางนี้พอเลาไต่เพื่อว่าให้ไก่มาทางนี้ เพราะว่า
จังไปลักกินทางนั้น
บ่ทางพู้นปลูกผักปลูกหยัง
ติ
มันไปเคลียร์
หลายอยู่หลายอยู่พอกินและล่ะพี่น้องกุ้ง กุ้งก็ได้
ไฟเนี่ยจ้ะ
ฮะพี่น้องเห็นบ่เนาะ
โอ้ ก็บ่เห็นล่ะมันมืด
<laughs> ตาเศร้าเนาะ
อิหยังพ้อ เอา
มาเฉียงเฮ็ดจั่งใดเอาพี่น้องมื้อนี้เตรียมแนวมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็แม่น้องไผ่จ้ะประตูเข้ามาแล้วพี่น้องคนดัง
เจ้าเฮ็ดจั่งใดเอา
มาดังไฟให้
จ้าหวัดดีจ้าดังไฟลวกผักซะก่อน
ลวกผัก
ในตู้ที่ลวกผัก
ผักหยังแน่ล่ะประตูมาเบิ่งกันนะ
มีอัน โอ้ผักบ้านเฮา
ข่าผักขมผัก
ข่า
ผักอีหุ่ม
ผักหยังผักอีหุ่มพี่น้อง
ผักอีหุ่มอยู่ทางใต้เหมือนกับสมุนไพรเด้อพี่น้อง
ลวกผักกันเด้อพี่น้อง
ผักสดก็มีจ้ะนี่
อันนี้บักหอยต้มมาไปเนี่ย
อันต้มมาแล้วก็สิได้อุ่นอีกอยู่
อืมนี่แมงจ้ะที่ขัวแมงอันนั้นเท่าเดียวแม่นะเคย
มี กุ้งอยู่พู้นจ้ะ
เดี๋ยวสิเฮ็ดจั่งใดกินกุ้ง
กุ้งก็สิป่นจ้ะ ป่นกินกับผักสดสดนี่ล่ะ
อืม เดี๋ยวให้แม่น้องไฟเตรียมอุปกรณ์กันเด้อพี่น้อง
มีปิ้งปลาพร้อม
ปิ้งปลาเข็ง
ปิ้งปลาเข็งไงโอ้
ปลาเ
ถึงอัน
พี่น้องเดี๋ยวอุ่นอีกวิ่งฮ้อนๆ
อุ่นอีกก่อน อันนี้แม่น้องไผ่ปิ้งมื้อเช้านี่ล่ะว่าสิปิ้งให้แม่ เลาเลยบ่เอาเลา อั่น เลาได้กินอั่น
ยัง
ปิ้งปลาหมึกหนวดใหญ่เด้พี่น้อง
แล้วอยากน้ำบาปุ๋ย แล้วอยากน้ำบาปุ๋ยแล้วอยากน้ำปุ๋ยปิน
ปิ้งปลาหมึกหนวดใหญ่ใหญ่ อั่น ซื้อมาให้หนีบคือบ่าวปุ้ยแหน่พะนะ
แล้วก็ได้หนีบอยู่เฮียนเบิ่งสิแซ่บคือว่าปุ๋ยบ่ล่ะว่า
เลยซื้อมาให้เลา เลาได้หนีบหนวดแล้วเด้อพี่น้อง
เอาให้แม่น้องไปเตรียมเครื่องก่อนพี่น้อง
หนีบหนวด
คั่วแมงจีซ้อนนั่นแม่น้องไผ่ไต่อยู่นี่เด้อพี่น้องนี่ใส่เกียร์
เกียจ้ะ
เกียร์ส่ำนี้ล่ะ
ได้พอได้คั่วกินทุกมื้อล่ะ
เกีย
เกียร์แล้วก็อันนี้ก็
ตะไคร้ใบบักโหดจ้ะ
ไข่กับใบ ใส่ลงไป คั่วใส่กันบัดนี้หอมห่วยๆพี่น้องมาเด้อ
เป็นบ้านน้ำตะไคร้ใบบักโหด
คั่วแมง
อิหยังแน่ก็ข่าขิงติต้มป้องกันโควิดสมุนไพรป้องกันโควิดพี่น้อง
สมุนไพร เรากินสดสดเลยพี่น้อง
กินสดๆ
ผู้ใดกินขิงได้ก็ดี
แม่น้องไผ่สิป่นกุ้ง
พี่น้อง แม่ไผ่สิป่นกุ้งไปตู้ก็อยู่กับหม่องพี่น้อง
กุ้ง
ไปตู้
กุ้งสุกเด้อจ้ะมื้อนี้
<laughs> อยู่กับสวนเลยมื้อนี้
เฮ็ดสุก
เฮ็ดกินกับสวนจ้ะ
ต้มใส่ปลาแดกแล้วจ้ะ
อืม เฮ็ดสุกมื้อนี้กินสุกจ้ะ สุกร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมื้อนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์มื้อนี้
เดี๋ยวตำกัน
จ้ะแม่น้องไปตำกันจ้ะ พี่น้อง
บ่แหลกคักจ้ะ นี่
บ่ต้องแหลกคักเพราะเป็นนั่นนั่นจักหน่อยตำหยับๆนี่
พริกผง ชูรสจ้ะ
ชูรสจ้ะ
ปลาแดกต้มใส่เรียบร้อยแล้วจ้ะ
น้ำปลาแดกใส่แล้ว
ป่นแบบง่ายๆบ้านเรา นี่ ใส่ข้าวคั่ว
เอาขัวน้ำจังหอมขัวใหม่ๆพี่น้อง
หอมๆจ้ะ บ่ไหม้ปานใดคั่ว
น้องไผ่ว่า ใหม่เด้อขัวแต่เมื่อวานน้องไผ่ว่า
เดี๋ยวน้องสิ เดี๋ยวน้องไปสิว่า
อีแม่ตัวไปว่าติ คนน้ำ แม่น้องไผ่
คนน้ำจ้ะ อันนี้น้ำปลาแดก
ต้มน้ำปลาแดกใส่
ยั่วยั่วยั่ว
แล้ว
หอมลงจ้ะ
หอม ธรรมดาป่นกุ้งเพิ่นใส่บักขามดิบเด้จิตเออบักขามสุก
ใส่บักขามสุก
บักขามสุกเอาใส่บักนาวเอาติ
เราใส่บักนาวก็ได้ เพราะว่าเราบ่ได้เอา
อืม บ่ได้บักขามสุกมา
ขามมา อืมจ้ะ
ใส่บักนาวค่ะ
อืม หอมห่วยๆแล้วพี่น้อง หอมข้าวคั่ว
เอาซิมแล้วติ
บ่ทันชิม
คือว่าแซ่บแล้ว เอาซิมจักหน่อยนี่แหละ
บ่มั่นใจปานใดพี่น้อง
มั่นใจเจ้าของคักเลย แซ่บไป
ขาดปลาแดก ปลาแดก
เอาแล้วพี่น้อง
โรยด้วยสะระแหน่จ้ะ
ยังนี่ สะระแหน่พี่น้อง
สะระแหน่ปลูกเอง
อืมเป็นตาแซ่บคักพี่น้อง
หอมๆพี่น้อง
เองสิยัง
ผักสดสด
เบิ่งของในตู้มัน
<laughs> ตู้พี่น้อง
อืม
คั่วแมงจ้ะ
คั่วแมงหอมห่วยๆ
เป็นตาแซ่บคัก คั่วแมงใส่สมุนไพรพร้อม ข่าตะไคร้ใบบักหูดจ้ะ ป้องกันโควิดเด้อพี่น้อง
เด้อพี่น้องคั่วแมง
คั่วแมง
แซ่บครับ
ตำแตงพี่น้อง
ตำแตงจ้ะ
เอาวัดละสิ โอ้แต่แซ่บใส่ใส่บักกอกสิเอามันซิมสิ
ซิมจักหน่อย ใส่บักกอก
ยังไง
แซ่บเหรอ
แซ่บแล้วก็กวด เนาะ
อืม
ไม่ยัง
กินเถอะบักกอกพี่น้อง
<laughs> เอาบ่เห็นว่าปุ๋ยติยำกวมกวมอยู่ ว่าปุ๋ยยำไปแต่แซ่บคักพี่น้อง
ตำแตงใส่บักกอก
ปาดมาเด้อพี่น้องเอ้ย
สองหน่วย
มันนี่มีแต่แนวแซ่บๆได้ไร แซ่บๆพี่น้อง เอาหยัง
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมัน
มาเด้อพี่น้อง
กินข้าวเด้อ
กินป่นกุ้งนำกันจ้ะ
เขาอยู่ไร่อยู่นา
กินข้าวยับออกไปยังยับเข้ามา เออ
มาเด้อประพิษ
ยับเข้ามาอีก
ลุงยุทธ
กินข้าวอยู่ผู้สาหน้าหน่อย
นาวิทย์ ผู้ทุกคนล่ะจ้ะ
จ้า ผู้สาหน้าหน่อย
หมู่อยู่กรุงเทพเนาะคิดฮอดบ้าน
ห่วงอยู่เด้อ
เป็นห่วงทุกคนเด้อ <laughs> จิตนำอยู่แต่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
แม่นเป็นห่วง อืม บ้านนอกกับพ่อปานกัน
อืม <laughs> บ้านนอก ระวังยากคือกันพี่น้อง เพิ่นก็มาหลาย
มื้อหนึ่ง
สารคามมัก
แม่เลาจ่มให้โควิด
อืม เราคิดฮอด
เลาคิดฮอดลูก
<laughs>
ลูกบ่ได้มา
อยากเห็นลูกเห็นหลาน
เลาว่า หมู่อยู่บ้านเลาก็เห็นทุกมื้ออยู่แต่ว่าเลาคิดฮอดลูกฮอดหลานอยู่กรุงเทพ
อืม
แต่ว่ายากหยังนำโควิดเลาว่า ลูกสิได้มาก็บ่ได้มาเลาว่า มาเด้อพี่น้อง
แตงใส่บักกอกทอด
เอาลวกผักบ่ทันได้ติ
อืมบ่เนาะ
พอ หนอกขา
กินกับดอกข่าหอมหอม
หนอกผักหอมพี่น้อง น้ำลายต้องต้มเปื่อยๆเด้ ผักหอม
ผักผู้ใดนี่
ผักอีปอ
ผักอีพอ
อ๋อผักอีพอเด้ อากาศหน่อย
มาสวน กำลังงาม
มีทุกสวนพี่น้อง
ไม่สวนทุกคน
หลังบ้านแม่น้องไผ่ก็มี
อืม ฟังนี่ก็
อือ
ไม่กินหยังแหน่แต่แนวแซ่บๆ <laughs> หลายอย่างพอ
ลุงรุ่นไปธุระอยู่ เลยบ่มากินนำพี่น้อง
แม่น้องไผหากุ้งอยู่สานี่ติแม่นบ่
แม่น
อยู่สานี่กุ้ง
ปลาซิวก็สานี่ล่ะ
ตานี่ล่ะปลาซิวอยากหมดแล้วได้หมกเดียว ไอ้แม่หมู่บ้านนี่
แม่งมาปะแบ่ง
แม่ง
แม่งมันต้องทอดกรอบๆนะ
พอแล้วยำบ่ได้
แซ่บอยู่เดะ
คั่วก็แซ่บจ้ะ แซ่บคนละอย่าง
ป่นกุ้งป่นสุกนี่ก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่ง
มันสุกมันน่ากินจังบ่ บ่คิดปลอดภัยพี่น้อง
ผักนี่ก็กิน อย่างสบายใจเพราะว่าปลอดสารพิษ
มันหัวมันสวน ปลอดภัยนี่ มันข้ามหัว
ผักบ้านเรา ผักหอมก็อยู่ในอันป่าเขานั่นพี่น้อง
ผักหอมก็หลายอยู่ อั่น แม่น้องไผ่ลกถิ้มก็ยังบ่หมดจ้ะ
อืมป้าหนูเพิ่น มาบอกแม่น้องไปเอานี่เด้อเป็นดองเหล้าพะนะเป็นยาคือโสมล่ะเพิ่นว่า
เดี๋ยว
เพิ่นว่าเป็นยาคืออั่นโสมเกาหลีล่ะว่าซั่นมันแม่นบ่เพิ่นว่าแต่บ่ไปก็ยังกินผักขม <laughs> ผักขม ว่ามันเป็นยาเพิ่นพี่น้อง
มีแต่แนวแซ่บๆมื้อนี้ผักก็หลาย
อาหารพื้นบ้าน กินยาลดไขมัน
ผักหอมนี่อยู่นี่ก็มีจ้ะ เป็นหอมแบ่ง
มาเด้อแม่แหม่มกับน้องเลน่ามากินป่นกุ้งมื้อนี้
อืม
อาหารบ้านเรากินง่ายๆ
น้องเลน่ากินเป็นบ่น้อ
มื้อนี้ มื้อนี้อาหารบ้านๆคัก
<laughs> ก็สิเป็นอยู่ล่ะ
อาหารบ้านเราคักบ่มีนั่นเด้มื้อนี้
มักอาหาร อาหารบ้านเรา
พี่น้อง บ่ได้ซื้อจักอันนะ นั่นอยู่ดอกบักเขือเทศเราบ่ทันเป็น
มะเขือเทศกำลังเป็นหน่วยน้อย
อืมบักนาวเราก็มีบักกอกเราก็มี แต่เขือเทศกำลังเป็นหน่วยอยู่ ก็เลยได้ซื้อเพิ่น
นิชาเจ้ามักกุ้งมาเด้อนิชา นิชาว่าหนูได้กลับ มีตู้จัดหนักจัดเต็มพะนานิชาว่า <laughs> เดี๋ยวว่าเพิ่นสิได้กลับปีใด
ยามใดสิได้มาพ้อกันเนาะคุณนี่จ้า
<laughs> ปีนี้บ่ได้กลับดอก
<chuckles>
โควิดเป็นไห้เพิ่น
อืม
นี่มาเห็นกันดอกนิชาเอ้ยอดเอา ผักกรอบดีเนาะ มีแต่แนวแซ่บๆคลิปนี้ก็
เก็บมาหน่อยๆพี่น้อง
ขอบคุณแฟนคลับสุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้องให้อยู่ดีมีแฮงแคล้วคลาดปลอดภัยจากโควิดสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนเด้อจ้ะ อยู่ดีมีความสุขจ้ะ จ้า
ฝากไว้ส่ำนี้ <chuckles> จ้ามันจะ
จ้า สวัสดีจ้า